เอาชนะแล้วได้อะไร เอาชนะแล้วได้อะไร พี่ไม่ได้อยากเอาชนะเขาเลยนะคะ ไม่ได้อยากจะยุ่งกับพวกเขาเลยนะคะ แต่ผู้ชายมันมีใจให้กับพี่ด้วยไง
อืม
ผู้ชายมันเลิกกับพี่ไม่ได้ พี่หลีกทางให้เขาสามครั้งแล้วนะ
ความสัมพันธ์ของพี่ทั้ง สาม คนมันเกิดขึ้นกี่ปีมาแล้ว แล้วมันเป็นยังไงคะความสัมพันธ์
สิบปีแล้วนะมั้งคะ ตั้งแต่ลูกพี่ยังใส่คอซอเรียนหนังสือจนตอนตอนนี้ลูกสาวพี่ได้หลานลูกๆขวบกว่าแล้วอะ
อืม ความสัมพันธ์เป็นยังไงคะ?
ตั้งแต่พี่ยังแบบพี่ยังตัวเล็กๆพี่ยังไม่อ้วนใหญ่เท่านี้ <laughs> นานแล้วอะค่ะ นานมากแล้ว สมัยนั้น สมัยนั้นปีพศอะไรพี่จำไม่ได้เนาะย้อนกลับไปนะหลายปีมาแล้วเนาะผู้ชายคนนี้เขาออกมาเที่ยว แล้วพี่ก็มีแฟนอยู่แล้ว แล้วแฟนพี่อะป่วย พี่ก็เครียดไม่ค่อยสบายใจ พี่ก็มากินเหล้าร้านอาหาร แล้วพี่ก็ทำงานเสิร์ฟอยู่ร้านนั้น เขาก็มาเจอพี่แล้วก็มาจีบพี่ แล้วก็เขาก็ชวนพี่ไปเที่ยวบ้านเขาเขาบอกไปเที่ยวบ้านเกิกไหมไปกินข้าวบ้านเกิกไหมแม่เกิกใจดีนะเขาพูดอย่างเงี้ยเราก็เหงาเหงาเครียดๆก็ตามเขาไป พอไปถึงบ้านปุ๊บเราก็ดูห้องดูอะไรก็ไม่มีเสื้อผ้าผู้หญิงเขายังไม่มีเมีย พี่ก็มีอะไรกับเขาที่บ้านที่ห้องที่เขาอยู่กันปัจจุบันเนี่ยที่บ้านซอยเฉลิมพระเกียรติซอยสิบแปดเนี่ยแล้วก็มีอะไรกันครั้งแรกที่นั่น หลังจากนั้นมาก็กลายเป็นความผูกพันก็เหมือนกับกลายเป็นรักกันนะคะ
อืม
แล้วทีนี้พี่มารู้อีกทีว่าเขามีแฟนที่เช่าห้องอยู่ข้างนอกอพาร์ตเมนต์ผสมทรัพย์อยู่ชั้นห้า
อืม งั้นเราก็เป็น
กับผู้หญิงอีกคนนึง
เราเป็นน้อยใช่ไหมคะ?
ซึ่งเป็นคู่กรณีพี่นี่แหละ
อา
ผู้หญิงคนนี้นี่แหละสมัยเมื่อสิบปีที่แล้วนะ
ค่ะ
นี่แหละแล้วก็เลื้อรังกันมาแล้วก็แรกๆกับผู้หญิงคนนี้เจอพี่ก็ร้องห่มร้องไห้เนาะพี่ก็ตบไหล่พี่ก็ปลอบพี่ว่าพี่ไม่เอาหรอกพี่กับเกิดถึงพี่จะมีอะไรแต่พี่เสียสละให้แล้วก็คุยแบบลูกผู้หญิงอะก็ไม่ยังไม่ถึงกับตีกันนะเขาก็ร้องห่มพี่พี่เข้าใจพี่ก็หลีกทางให้มาแต่จนแล้วจนรอดผู้ชายมันเลิกกับพี่ไม่ได้อีกคือเขาหึงแฟนเขาแฟนแฟนผู้ชายที่ชื่อเกลิกเนี่ยค่ะเขาหึงผู้ชายแล้วเขาคงจะหึงหวงเป็นมากยอมตายแทนได้ดูแล้วอะแต่ผู้ชายมันมีใจกับพี่ด้วยไงผู้ชายมันเลิกกับพี่ไม่ได้พี่หลีกทางให้เขาสามครั้งแล้วนะ
อืม
สามครั้งแล้วที่พี่แบบพี่หนีย้ายบ้านแล้วก็หลีกทางให้โดยการไม่ติดต่อไม่การไม่ไม่ไปยุ่งข้องเกี่ยว แต่ผู้ชายอ่ะมันชอบไปตามหาพี่บ้านลูกชายกับบ้านเพื่อนพี่ที่มันรู้จัก เมื่อก่อนที่เราจีบกันใหม่ๆไงคะ
อืม
แล้วทีนี้ลูกชายพี่ก็ไปบอกเพื่อนก็ไม่บอก แต่เขามาบอกพี่ว่ารำคาญแล้วไปตามหลายครั้ง เวลาเมาทีไรก็ไปตามอย่างเงี้ยค่ะ เมาแล้วขาดสติแบบว่าด้วยความคิดถึงมั้งคะอยากเจอพี่ไงแล้วไปรบกวนคนอื่นเขา อยากบอกว่าให้หยุดเถอะ ถ้าผู้ชายมันจะรักใครเลือกใครหรืออะไรนั่นเป็นชีวิตของเขา คุณมาทำอย่างเงี้ยมันจะติดคุกติดตารางนะมีแต่เดือดร้อนทำไมไม่รักลูกตัวเองรักพี่น้องตัวเอง คุณก็ไม่ได้มีลูกไม่ได้แต่งงานอะไรกับผู้ชายคนนี้ แล้วมาทำอย่างเงี้ยถามว่าได้อะไรได้ประโยชน์อะไร นิสัยแบบนี้ให้เลิกเถอะ เอาชนะแล้วได้อะไร เอาชนะแล้วได้อะไร พี่ไม่ได้อยากเอาชนะเขาเลยนะคะ ไม่ได้อยากจะยุ่งกับพวกเขาเลยนะคะ แต่พี่ก็เข้าใจหัวอกผู้หญิงนะหึงผัวแต่มันหึงให้มันพอดีพอดี
อืม
ให้มีสติหน่อยไอ้นี่มันคนบ้าแล้วอย่างเงี้ย